คืนหนึ่งในงานปาร์ตี้หรู หญิงสาวลึกลับปรากฏตัวขึ้นพร้อมรอยยิ้มเย็นเยียบ อดีตสามีของเธอช็อกจนมือสั่น ชู้รักของเขาทรุดลงต่อหน้าทุกคน และความลับดำมืดที่ถูกซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดโปงกลางงาน ใครคือผู้ล่า และใครคือเหยื่อในเกมแก้แค้นครั้งนี้ อย่ากระพริบตา เพราะจุดจบของเรื่องนี้ ไม่มีใครคาดเดาได้แชนเดอเลียคริสตัลส่องแสงระยิบระยับเหนือศีรษะ เสียงแก้วแชมเปญกระทบกันดังแว่วไปทั่วห้องบอลรูม อากาศอบอวลด้วยน้ำหอมราคาแพงและความลับที่กำลังเดือดพล่าน เธอก้าวเข้ามาในงานด้วยชุดเดรสสีขาวบริสุทธิ์ ผ้าไหมแนบลำตัวสะท้อนแสงจนทุกสายตาหยุดนิ่ง ส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนด้วยจังหวะมั่นคง ทุกก้าวของเธอเหมือนคมมีดที่ค่อยทิ่มแทงบรรยากาศ ในมุมหนึ่งของห้อง ชายในสูทสีดำยกแก้วขึ้นดื่มด้วยมือที่เริ่มสั่น ลมหายใจของเขาขาดห้วงเมื่อเห็นร่างที่คุ้นเคย ดวงตาที่เคยดูแคลนกลับเต็มไปด้วยความหวาดผวา ข้างกายเขาคือหญิงสาวในชุดแดงเพลิง มือของหล่อนกำแขนเขาแน่นราวกับกำลังปิดบังความผิด เสียงหัวเราะรอบตัวฟังดูห่างไกลผิดปกติ หัวใจของเธอเต้นชัดอยู่ในอก จังหวะเดียวกับเสียงดนตรีที่เริ่มกดต่ำลง เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นไวน์ผสมกับกลิ่นอดีตที่ขื่นขม แววตาอดีตสามีปะทะเข้ากับดวงตาของเธอ ความเย็นวาบแล่นผ่านปลายนิ้วของเขา เหงื่อซึมออกมาตามแนวกรอบหน้าอย่างควบคุมไม่อยู่ เสียงซุบซิบนินทาเริ่มแทรกตัวผ่านฝูงชน ชื่อของเขาถูกกระซิบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชู้รักในชุดแดงขยับถอยแบบไม่รู้ตัว ส้นรองเท้าของหล่อนสะดุดพื้นเล็กน้อย สายตาของแขกหลายสิบคู่เริ่มจับจ้อง เธอยิ้ม รอยยิ้มนิ่งสงบราวกับผิวน้ำก่อนพายุ แสงไฟจากเพดานสะท้อนดวงตาเธอเป็นประกายคมกริบ อดีตสามีกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ชื่อเสียงที่เคยยิ่งใหญ่เริ่มสั่นคลอนในเสี้ยววินาที เธอยกแก้วขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วสัมผัสผิวแก้วที่เย็นจัด เสียงดนตรีเงียบลงราวกับถูกดูดหาย เธอก้าวเข้าไปใกล้เขาทีละก้าว ระยะห่างระหว่างคนสามคนแคบลงจนลมหายใจปะทะกัน แรงกดดันแผ่ซ่านทั่วทั้งห้อง ริมฝีปากของเธอขยับพูดบางอย่างเบาๆ สีหน้าของเขาเปลี่ยนจากตกใจเป็นซีดเผือด มือของเขาหลุดจากแก้ว กระจกแตกกระจายบนพื้นเหมือนชื่อเสียงของเขาที่กำลังร้าว เสียงกรีดร้องสั้นๆดังจากมุมหนึ่ง ชู้รักในชุดแดงถอยหลังชนแขกคนอื่น สายตาทุกคู่หันมามองเธอ ลมหายใจของเธอสม่ำเสมอ หัวใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกอกออกมา เธอขยับเข้าไปใกล้อีกเพียงครึ่งก้าว แสงจากโคมไฟสาดลงบนใบหน้าของเขา ความลับที่เคยถูกซ่อนไว้กำลังสั่นไหวอยู่หลังดวงตานั้น และในจังหวะที่เขาอ้าปากจะพูด เสียงบางอย่างจากด้านหลังก็ดังขึ้นใกล้เข้ามาท่ามกลางความเงียบที่กดทับทั้งห้องเสียงส้นรองเท้าหลายคู่เคลื่อนตัวพร้อมกัน เสียงลมหายใจของผู้คนรอบข้างหยุดชะงัก เงาร่างสูงปรากฏขึ้นช้าๆจากด้านหลังเวที แสงไฟค่อยๆส่องจับใบหน้าที่ไม่มีใครคาดคิด ดวงตาคู่นั้นจ้องตรงมาที่อดีตสามีของเธอ สีหน้าของเขาแข็งค้างราวกับถูกแช่แข็ง ชู้รักในชุดแดงเริ่มสั่นทั้งร่าง นิ้วมือของหล่อนกุมกระเป๋าแน่นจนข้อนิ้วซีด ผู้คนเริ่มแหวกทางอย่างเงียบงัน ทุกฝีก้าวของร่างปริศนากระแทกลงบนพื้นอย่างหนักแน่น เสียงก้าวเท้าดังชัดจนกลบดนตรีที่เพิ่งเริ่มบรรเลง ลมหายใจของเธอสะดุดเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว อดีตสามีถอยหลังหนึ่งก้าวอย่างควบคุมไม่อยู่ ส้นรองเท้าของเขากระแทกเศษแก้วที่แตกอยู่บนพื้น เสียงแตกซ้ำซ้อนสะท้อนก้องไปทั่วห้อง สายตาของแขกทั้งหมดจับจ้องสลับไปมาระหว่างคนสี่คน บรรยากาศเหมือนถูกบีบอัดจนแทบหายใจไม่ออก ร่างปริศนาหยุดยืนห่างจากเขาเพียงช่วงแขน ดวงตานิ่งลึกคู่นั้นสะท้อนภาพอดีตที่เขาพยายามลืม เหงื่อไหลลงตามขมับของเขาเป็นสาย ลำคอแห้งผากจนไม่อาจเปล่งเสียงใดออกมา เธอมองภาพตรงหน้าด้วยสายตานิ่งสงบ ปลายนิ้วเย็นเฉียบแนบกับขาแก้ว ความเงียบปกคลุมทั้งห้องอีกครั้ง ความกดดันไหลวนอยู่ในอากาศรอบตัวทุกคน ร่างปริศนาขยับก้าวเข้าไปใกล้อีกครึ่งก้าว อดีตสามีเงยหน้าขึ้นอย่างเชื่องช้า ดวงตาของเขาขยายกว้างด้วยความตระหนก เสียงใครบางคนหลุดอุทานออกมาเบาๆจากฝูงชน ลำแสงจากโคมไฟสะท้อนเหงื่อบนหน้าผากของเขาจนเป็นประกาย ชู้รักในชุดแดงเริ่มร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว อารมณ์แตกกระจายไปทั่วห้องเหมือนคลื่นกระแทก เธอกระชับมือรอบแก้วนั้นขึ้น ความเย็นจากผิวแก้วไหลเข้าสู่ฝ่ามือ ดวงตาของเธอจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวอย่างไม่กระพริบ ร่างปริศนาขยับริมฝีปากขึ้นเล็กน้อย เสียงที่กำลังจะหลุดออกมาทำให้ไหล่ของอดีตสามีสั่นสะท้าน บรรยากาศตึงเครียดจนแทบได้ยินเสียงหัวใจของทุกคนเต้นพร้อมกัน สายตาของแขกหลายคนเริ่มมีทั้งความตื่นตระหนกและความอยากรู้อยากเห็น ความจริงบางอย่างกำลังดันตัวขึ้นมาจากความมืด แรงกดดันในอกของเขาหนักจนแทบทรุดลง ดวงตาของเธอสะท้อนแววเย็นเยียบยิ่งกว่าเดิม ความเงียบก่อนพายุแผ่ซ่านจนปลายประสาทสั่นไหว ทุกคนรอคอยถ้อยคำแรกที่กำลังจะหลุดออกจากปากของร่างปริศนานั้นริมฝีปากของร่างปริศนาขยับช้าๆ เสียงที่เปล่งออกมาทุ้มต่ำและชัดเจน ทุกถ้อยคำแทรกผ่านความเงียบเหมือนคมมีด อดีตสามีสะดุ้งทั้งร่างในวินาทีแรกที่ได้ยิน ดวงตาของเขาสั่นระริกอย่างควบคุมไม่อยู่ ความทรงจำที่เคยฝังกลบถูกดึงขึ้นมาอย่างโหดร้าย ผู้คนรอบข้างเริ่มขยับตัวอย่างกระสับกระส่าย มือหลายคู่ยกขึ้นปิดปากด้วยความตกใจ ชู้รักในชุดแดงทรุดลงนั่งกับพื้นโดยไม่ทันรู้ตัว หัวเข่ากระแทกกับหินอ่อนจนเกิดเสียงทึบ เธอยังคงยืนนิ่ง รอยยิ้มบางเบายังติดอยู่บนริมฝีปาก แววตาของเธอลึกนิ่งราวกับหลุมดำ เสียงกระซิบเริ่มขยายวงกว้างเหมือนไฟลามทุ่ง ชื่อของอดีตสามีถูกเอ่ยซ้ำด้วยน้ำเสียงสั่นไหว ไหล่ของเขาหย่อนลงอย่างสิ้นเรี่ยวแรง ลมหายใจถี่และหนักจนได้ยินชัด เหงื่อหยดลงบนพื้นทีละหยด ร่างปริศนายืนประชิดตัวเขา ระยะห่างใกล้จนกลิ่นลมหายใจปะทะกัน อดีตสามีหลับตาลงชั่วขณะ ราวกับพยายามหนีความจริงที่กำลังเข้าทับถม เสียงหนึ่งจากกลุ่มแขกหัวเราะออกมาอย่างตึงเครียด อีกเสียงหนึ่งสูดลมหายใจแรงด้วยความไม่อยากเชื่อ แสงแฟลชจากโทรศัพท์เริ่มวาบขึ้นจากหลายทิศทาง ภาพแห่งความอับอายถูกบันทึกในเสี้ยววินาที อดีตสามีลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงก่ำและสั่นไหว สายตาของเขาเบนมาหาเธออย่างขอความช่วยเหลือ เธอยืนรับสายตานั้นโดยไม่หลบ ปลายนิ้วของเธอคลายออกจากแก้วช้าๆ แก้วถูกวางลงบนโต๊ะใกล้ตัวอย่างเบามือ เสียงกระทบเบาๆดังกังวานในความเงียบ ร่างปริศนาขยับตัวถอยออกไปครึ่งก้าว แต่แรงกดดันกลับหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม อดีตสามีทรุดตัวลงเล็กน้อยราวกับขาถูกตัดแรง เขายันมือกับโต๊ะเพื่อไม่ให้ล้ม ลำคอสั่นจนไม่อาจเปล่งเสียงใดออกมา ชู้รักในชุดแดงหันมามองเขาด้วยดวงตาเปียกชื้น ความสิ้นหวังกระจายเต็มใบหน้า เธอขยับเข้ามาอีกก้าว ส้นรองเท้ากระทบพื้นดังชัด เสียงนั้นทำให้ทุกสายตาหันมาหาเธออีกครั้ง ไหล่ของอดีตสามีสะดุ้งตามเสียงก้าวนั้น เธอหยุดยืนตรงหน้าเขา ระยะห่างใกล้จนเห็นการสั่นไหวของม่านตา ลมหายใจของเขาขาดเป็นช่วงสั้นๆ อากาศรอบตัวแน่นอึดอัดจนเหมือนถูกกักขัง มือของเขายกขึ้นอย่างลังเล นิ้วสั่นระริกกลางอากาศ ก่อนจะหยุดค้างอยู่ตรงหน้าเธอโดยไม่กล้าแตะ เธอมองมือที่สั่นนั้นอย่างสงบนิ่ง ความเย็นเยือกแผ่ซ่านจากดวงตาของเธอ เสียงดนตรีไม่กลับมาบรรเลง เสียงสนทนาของแขกก็ยังไม่กล้าเริ่ม ทั้งห้องถูกแขวนไว้ด้วยแรงกดดันที่ไม่มีใครกล้าทำลาย อดีตสามีสูดลมหายใจลึก อกของเขายกขึ้นแรงราวกับจะระเบิด ริมฝีปากของเขาสั่นจนควบคุมไม่อยู่ ถ้อยคำบางอย่างกำลังจะหลุดออกมา แต่ยังติดค้างอยู่ในลำคอ สายตาของเธอจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวอย่างไม่ผ่อนปรน ความจริงที่ถูกปิดผนึกกำลังเคาะประตูจากด้านในอีกครั้ง แรงสั่นสะเทือนค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้องอีกระลอกแรงสั่นสะเทือนนั้นทำให้แก้วหลายใบสั่นกระทบกันเบาๆ เสียงกระทบใสสะท้อนเหมือนสัญญาณเตือน อดีตสามีสะดุ้งสุดตัวอีกครั้ง เขาหันมองรอบห้องราวกับมองหาทางหนี แต่สายตาของแขกทุกคู่ปิดล้อมเขาไว้แน่น เหงื่อไหลลงจากปลายคางหยดลงบนพื้น เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย แสงจากโคมไฟตัดกับเส้นผมของเธอเป็นเส้นคมชัด ดวงตาของเธออ่านความกลัวนั้นออกหมดสิ้น ร่างปริศนายืนอยู่นิ่งด้านหลัง แรงกดดันจากสายตาคู่นั้นกดทับหลังเขาอย่างหนัก อดีตสามีเริ่มสั่นตั้งแต่หัวจรดเท้า มือที่ยันโต๊ะสั่นจนโต๊ะสั่นตาม ชู้รักในชุดแดงพยายามลุกขึ้น แต่ขาของหล่อนไร้เรี่ยวแรง หล่อนทรุดพิงขาโต๊ะหอบหายใจแรง เสียงสะอื้นหลุดออกมาเป็นจังหวะสั้นๆเธอก้าวเท้าเข้ามาอีกขั้น ระยะห่างเหลือเพียงช่วงลมหายใจ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากตัวเธอแทรกเข้ามาในความหวาดกลัวของเขา หัวใจของเขาเต้นกระหน่ำจนเจ็บแน่น เขาเบนสายตามองเธอไม่กล้าตรง ดวงตาหลบต่ำราวกับยอมรับความพ่ายแพ้ เธอยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วเรียวชี้ไปที่หัวใจของเขา การเคลื่อนไหวนั้นนิ่งและแม่นยำ เหมือนตอกย้ำจุดอ่อนที่เขาซ่อนเอาไว้ อดีตสามีหายใจสะดุดทันที อกของเขาหดเกร็งอย่างควบคุมไม่อยู่ แผ่นหลังเริ่มเย็นวาบเหมือนน้ำแข็งไหลผ่าน ฝูงชนรอบข้างเงียบกริบยิ่งกว่าเดิม ไม่มีใครแม้แต่จะขยับตัว แรงกดดันหนาแน่นจนเหมือนอากาศหยุดนิ่ง เธอเลื่อนปลายนิ้วกลับลงช้าๆ มือกลับแนบข้างลำตัวอย่างสงบ ดวงตาของเธอยกรูปปฏิบัติการต่อด้วยความนิ่งเฉียบ อดีตสามีกัดฟันแน่น กล้ามเนื้อกรามกระตุกเบาๆ ร่างปริศนาขยับตัวอีกเล็กน้อย เงาสะท้อนของเขาทับซ้อนบนพื้นกับเงาของอดีตสามี เหมือนอดีตกำลังเหยียบซ้อนปัจจุบัน เสียงหายใจของอดีตสามีเริ่มขาดเป็นห้วง เหมือนคนกำลังจมน้ำ ชู้รักในชุดแดงพยายามเอื้อมมือไปหาเขา แต่เธอก้าวเท้าขวางไว้ก่อน ส้นรองเท้าของเธอกระแทกพื้นดังชัด มือของหล่อนหยุดค้างกลางอากาศอย่างหวาดกลัว ใบหน้าของหล่อนซีดขาวราวกับถูกดูดสีออกไป เธอหันกลับมามองอดีตสามีอีกครั้ง ดวงตาของเธอไม่สั่นไหวแม้แต่น้อย อดีตสามีส่ายศีรษะช้าๆอย่างไร้คำพูด ริมฝีปากของเขาเริ่มสั่นแรง น้ำตาเอ่อขึ้นเต็มขอบตา ความภาคภูมิใจทั้งหมดพังทลายลงตรงหน้าเธอ แสงแฟลชจากโทรศัพท์ยังคงวาบขึ้นไม่หยุด เงาของเขาถูกบันทึกในท่าทางอ่อนแอที่สุด เสียงหัวใจของเขาดังในหูจนกลบเสียงทุกอย่าง ร่างปริศนายกมือขึ้นเล็กน้อย ท่าทางเพียงนิดเดียวทำให้ฝูงชนสะดุ้งพร้อมกัน อดีตสามีเงยหน้าขึ้นโดยไม่รู้ตัว สายตาของเขาชนกับสายตานั้นอีกครั้ง ความกลัวแล่นขึ้นสุดขั้วจนร่างกายแข็งทื่อ ลมหายใจของเขาติดอยู่ในอก อากาศรอบตัวเหมือนถูกบิดอัดจนแทบแตก ความเงียบยังคงกดทับทุกชีวิตภายในห้องอย่างไร้ปราณีความเงียบนั้นยืดยาวจนเหมือนเวลาหยุดไหล เสียงนาฬิกาเรือนใหญ่บนผนังดังขึ้นหนึ่งครั้ง เสียงนั้นก้องกังวานเหมือนค้อนทุบลงบนนอกของเขา อดีตสามีกระพริบตาถี่ เหงื่อหยดลงปลายจมูกแล้วร่วงสู่พื้น มือทั้งสองข้างเริ่มชา ปลายนิ้วเย็นจนไร้ความรู้สึก เธอมองภาพนั้นอย่างไม่สะทกสะท้าน แววตาสงบนิ่งราวกับกำลังเฝ้าดูสิ่งที่รอคอยมานาน ร่างปริศนายังคงยืนนิ่ง ลมหายใจของเขาสม่ำเสมอผิดกับอีกฝ่ายที่ใกล้แตกสลาย ชู้รักในชุดแดงสะอื้นแรงขึ้น เสียงร้องนั้นสั่นและแตกพร่า ฝ่ามือของหล่อนทุบพื้นหินอ่อนเบาๆอย่างสิ้นหวัง อดีตสามีหลับตาแน่นอีกครั้ง คิ้วขมวดเข้าหากันเหมือนกำลังทนรับแรงกดทับจากด้านใน ไหล่สั่นถี่ เสียงหายใจดังครืดคราด หัวใจเต้นแรงจนแน่นหน้าอก เธอขยับปลายเท้าเล็กน้อย ส้นรองเท้าขยับบนพื้นหินเกิดเสียงเบาบาง แต่เสียงนั้นกลับทำให้เขาสะดุ้งราวกับถูกฟาด ดวงตาของเขาเปิดกว้างทันที สายตาเต็มไปด้วยความตระหนก เธอเงยคางขึ้นเล็กน้อย ท่าทางนั้นสง่างามและเยือกเย็น เหมือนผู้ชนะที่ยืนเหนือซากความพ่ายแพ้ รอบตัวเริ่มมีเสียงหอบหายใจของแขกหลายคน ความอึดอัดแทรกซึมเข้าไปในทุกช่องว่างของห้อง อากาศเริ่มหนักขึ้นในทุกลมหายใจ ร่างปริศนาขยับมือเล็กน้อย เงานิ้วมือทอดยาวไปบนพื้นเหมือนกรงขัง อดีตสามีมองเงานั้นด้วยสายตาสั่นระริก เหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุม ชู้รักในชุดแดงค่อยๆคลานถอยหลัง ส้นรองเท้าของหล่อนครูดกับพื้นเกิดเสียงเสียดสีกันเบาๆ เสียงนั้นดึงดูดความสนใจของหลายคน แต่ไม่มีใครขยับเข้าไปช่วย ทุกคนเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความจริงที่กำลังจะเปิดออก เธอค่อยๆหมุนข้อมือไปด้านใน การเคลื่อนไหวช้าและชัดเจน เหมือนกำลังนับถอยหลังอยู่กลางอากาศ อดีตสามีจ้องการเคลื่อนไหวนั้นไม่กระพริบ ลมหายใจเริ่มสั้นลงเรื่อยๆ อากาศเหมือนลดลงในทีละน้อย หน้าอกของเขายุบฮวบ เหมือนถูกดึงอากาศออกจากปอด ร่างกายเริ่มโคลง เขาต้องยันโต๊ะไว้แน่นยิ่งกว่าเดิม นิ้วมือเกร็งจนข้อขาวซีด เธอขยับเข้ามาใกล้อีกครึ่งก้าว ระยะห่างหดเหลือเพียงคืบมือ กลิ่นลมหายใจของเขาผสมกับกลิ่นน้ำหอมของเธอ ความกลัวและความเยือกเย็นผสานกันในอากาศ ดวงตาของเขาเริ่มพร่ามัวด้วยน้ำตา ภาพตรงหน้าสะเทือนจนบิดเบี้ยว แต่ภาพของเธอยังคงคมชัด ชัดเจนจนหลบหนีไม่พ้น เธอยกมือขึ้นอีกครั้งอย่างช้าๆ ปลายนิ้วเคลื่อนไหวผ่านอากาศอย่างนิ่งเฉียบ อดีตสามีสะดุ้งแรง ลมหายใจขาดห้วงในเสี้ยววินาที หัวใจเหมือนถูกบีบจนแทบแตก เสียงกลืนลมหายใจดังชัดในความเงียบ ความจริงกำลังไต่ขึ้นมาจากก้นบึ้งของอก และบีบคั้นคอของเขาอย่างไร้ทางหนี อดีตสามีพยายามสูดลมหายใจเข้าไปอีกครั้ง แต่ลมหายใจนั้นติดขัดอยู่กลางอก เสียงหอบสั้นๆหลุดออกมาจากลำคอ ดวงตาของเขาแดงก่ำจนเห็นเส้นเลือดชัด ความอับอายและความหวาดกลัวทับซ้อนกันจนแยกไม่ออก เธอมองเขาอย่างพินิจ เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักวินาทีสุดท้ายของศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่ ฝูงชนรอบตัวไม่มีใครกล้ากระซิบอีกต่อไป ทุกเสียงถูกกลืนหายไปในความเงียบที่หนักอึ้ง ร่างปริศนายืนขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอีกเล็กน้อย เงาของเขาทับซ้อนร่างอดีตสามีเต็มตัว เหมือนอดีตกำลังกลืนกินปัจจุบันอย่างช้าๆ อดีตสามีสะดุ้งอีกครั้ง หลังตรงเกร็งเหมือนถูกกระแสไฟฟ้าช็อต เขาพยายามส่ายหน้าอย่างอ่อนแรง ริมฝีปากสั่นจนไม่เป็นรูปคำ ชู้รักในชุดแดงเอามือปิดหู หล่อนสั่นเทาทั้งร่างเหมือนคนกำลังรอคำพิพากษา เสียงลมหายใจของเธอถี่และตื้น ไหลกระตุกเป็นจังหวะ เธอยืนนิ่งอยู่ตรงหน้า แววตานั้นไม่รีบร้อน ไม่ลังเล เต็มไปด้วยความแน่วแน่ที่ก่อตัวขึ้นมานาน อดีตสามีเงยหน้าขึ้นสบตาเธออีกครั้ง สายตานั้นเต็มไปด้วยการขอร้องที่ไร้เสียง เหมือนคนกำลังจะจมน้ำและคว้าอากาศเฮือกสุดท้าย เธอขยับคางลงเล็กน้อย เพียงการเคลื่อนไหวเล็กน้อยนั้น กลับทำให้เขาสะดุ้งรุนแรง หัวใจของเขาเต้นกระแทกซี่โครงอย่างบ้าคลั่ง เลือดสูบฉีดจนหูอื้อ ภาพรอบตัวเริ่มสั่นไหว แสงไฟจากโคมระย้ากระจายเป็นเงาพร่า ร่างปริศนายกมือขึ้นช้าๆ ฝ่ามือหันตรงมาทางอดีตสามี นิ้วเหยียดออกอย่างชัดเจน ท่วงท่านั้นเหมือนสัญญาณบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าตีความผิด อดีตสามีก้าวถอยหลังด้วยสัญชาตญาณ ส้นรองเท้าเหยียบลงบนเศษแก้วอีกครั้ง ความเจ็บแล่นขึ้นขา แต่ใบหน้าของเขาไม่แสดงความเจ็บปวดออกมา มีเพียงความกลัวที่ล้นออกจากแววตา เขาเสียหลักเล็กน้อย ลำตัวโคลง มือคว้าอากาศอย่างไร้จุดยึด เสียงหายใจของแขกหลายคนดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนทั้งห้องสูดลมหายใจเข้าในจังหวะเดียวกัน เธอยังคงยืนนิ่ง ไม่ก้าวตาม แต่แรงกดดันจากสายตาของเธอกลับบีบเขาให้ถอยต่อไป อดีตสามีกลืนลมหายใจลงคออย่างยากลำบาก ลูกกระเดือกขยับขึ้นลงแรง เหงื่อไหลเข้าตา แต่เขาไม่กล้ากระพริบตา ชู้รักในชุดแดงพยายามคลานเข้าไปหาเขาอีกครั้ง ปลายนิ้วของหล่อนแตะพื้นหินอ่อนอย่างสั่นเทา ระยะห่างระหว่างคนทั้งสามค่อยๆบิดเบี้ยว เหมือนเส้นด้ายที่ถูกดึงตึงจนใกล้ขาด ร่างปริศนาขยับเท้าเพียงนิดเดียว เสียงรองเท้ากระทบพื้นเบาแต่ชัด อดีตสามีชะงักค้างทันที ร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกสั่งหยุด ลมหายใจค้างอยู่กลางอก ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นแววขาวโดยรอบ เธอมองภาพนั้นอย่างเย็นชา ความนิ่งในสายตาของเธอหนักหน่วงยิ่งกว่าคำพูดใดๆ ทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงการเต้นของหัวใจเขา เต้นแรง ที่ ไม่เป็นจังหวะ เหมือนกำลังใกล้ถึงขีดสุดของบางสิ่งที่ไม่มีทางถอยกลับ แรงกดดันบีบอัดอากาศรอบตัวจนเหมือนผนังล่องหนกำลังเคลื่อนเข้าหากันช้าๆผนังล่องหนนั้นค่อยๆบีบเข้ามาใกล้ขึ้นทุกขณะ อดีตสามีเริ่มหายใจถี่จนหน้าอกกระเพื่อมแรง เหงื่อไหลลงตามแนวกระดูกสันหลังจนเสื้อสูทแนบชื้น เขากระพริบตาถี่ราวกับพยายามขับไล่ภาพตรงหน้า แต่ภาพของเธอยังชัดเจนไม่เปลี่ยน เธอยืนตรง ไหล่ตั้ง สายตานิ่งเหมือนผิวน้ำแข็ง ร่างปริศนายืนขนาบด้านหลังอย่างไม่ขยับ แรงกดดันจากสองทิศทางทำให้เขาแทบยืนไม่ไหว หัวเข่าเริ่มอ่อน ขาสั่นเล็กน้อย เสียงเสียดสีจากพื้นรองเท้ากับหินอ่อนดังแผ่ว ชู้รักในชุดแดงขยับถอยพร้อมเสียงสะอื้นที่กลั้นไม่อยู่ ลมหายใจของหล่อนกระตุกเป็นช่วงสั้นๆมือหนึ่งยกขึ้นปิดปาก อีกมือหนึ่งสั่นจนปลายนิ้วเข้าหาฝ่ามือ สายตาของแขกหลายคนเริ่มเบิกกว้าง บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นสูงกว่าเดิม แสงจอสะท้อนบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความตกตะลึง อดีตสามีพยายามขยับริมฝีปาก คำพูดติดค้างอยู่ในคอ เสียงที่ออกมาแผ่วเบาจนแทบไม่มีใครได้ยิน ลูกกระเดือกขยับขึ้นลงอย่างรุนแรง ลมหายใจติดขัดเหมือนมีบางอย่างอุดอยู่ในอก เธอขยับสายตาไปที่ริมฝีปากของเขา เพียงชั่วครู่เดียว แต่การสบตาครั้งนั้นทำให้เขาสะดุ้งแรง ร่างกายเกร็งเหมือนถูกจับได้กลางความผิด เธอขยับปลายเท้าอีกเล็กน้อย ส้นรองเท้ากระทบพื้นดังชัดในความเงียบ เสียงนั้นเหมือนค้อนที่ทุบลงบนเส้นประสาทของเขา อดีตสามีสะดุ้งอีกครั้ง มือที่เคยยันโต๊ะเริ่มลื่นเพราะเหงื่อ นิ้วมือไถลงบนขอบโต๊ะอย่างควบคุมไม่อยู่ ร่างกายเอนไปข้างหน้าเล็กน้อย สมดุลเริ่มสั่นคลอน ร่างปริศนาขยับเข้าใกล้อีกก้าว เงาของเขาทาบทับบนแผ่นหลังอดีตสามีอย่างชัดเจนกว่าเดิม เหมือนเงาที่ไม่มีทางสลัดหลุด เสียงหายใจของอดีตสามีเริ่มมีเสียงครางเบาๆแทรกออกมา อาการกับแน่นในอกหนักขึ้นทุกวินาที เธอมองอาการนั้นอย่างไม่สะทกสะท้าน สายตาของเธอเย็นจนเหมือนตัดขาดจากอารมณ์ทั้งปวง แต่ลึกในดวงตานั้นกลับส่องแสงบางอย่างที่แข็งกร้าว แรง และแน่วแน่ ชู้รักในชุดแดงพยายามเอื้อมมือออกมาอีกครั้ง ปลายนิ้วสั่นจนดูเหมือนจะหัก แต่ระยะห่างยังคงไกลเกินเอื้อม เสียงสะอื้นหลุดออกมาแรงขึ้น สะดุดที เหมือนหัวใจของหล่อนกำลังเต้นผิดจังหวะ อดีตสามีเบนสายตาไปทางหล่อนเพียงเสี้ยววินาที แววตานั้นเต็มไปด้วยความสับสนและสิ้นหวัง ก่อนจะถูกดึงกลับมาที่เธออีกครั้ง เหมือนแรงดึงที่ไม่อาจต่อต้าน เขากัดฟันแน่น กรามเกร็งจนเห็นเป็นสันชัด กล้ามเนื้อที่คอปูดขึ้นจากความเครียดที่กดไว้ เธอขยับมือขึ้นเล็กน้อยอีกครั้ง ปลายนิ้วขยับในอากาศราวกับกำลังสั่งการบางอย่างที่มองไม่เห็น อดีตสามีหยุดหายใจไปชั่วขณะ อกค้างนิ่ง ดวงตาเบิกกว้างอย่างตื่นตระหนก ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงด้วยสายที่มองไม่เห็น อากาศรอบตัวหนักอึ้งจนเหมือนกำลังจมอยู่ใต้น้ำลึก เสียงชีพจรเต้นดังในหูจนกลบทุกสิ่งรอบกาย เหงื่อไหลลงตามแนวคิ้วเข้าสู่เปลือกตา แต่เขาไม่กล้าหลับตาแม้แต่วินาทีเดียว ทั้งห้องยังคงเงียบงัน ความเงียบนั้นหนาแน่นขึ้นทุกลมหายใจ ราวกับกำลังเปิดทางให้บางสิ่งที่กำลังจะปะทุออกมาจากใจกลางของเหตุการณ์นี้ บางสิ่งนั้นค่อยๆก่อตัวอยู่กลางความเงียบ เหมือนเปลวไฟที่ถูกอัดแน่นไว้ใต้ผิวน้ำแข็ง อดีตสามีรู้สึกได้ถึงมันก่อนใคร แรงกดดันในอกเพิ่มขึ้นจนหายใจแทบไม่ออก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บแปลบ เขาเผลอกำมือแน่นโดยไม่รู้ตัว เล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือจนเกิดรอยแดง แต่ความเจ็บนั้นไม่อาจกลบความหวาดกลัวในใจ เธอยืนมองทุกการสั่นไหวของเขาอย่างไม่คลาดสายตา แววตาของเธอสงบนิ่งเกินกว่าจะคาดเดา ร่างปริศนาค่อยๆเอนตัวเข้ามาใกล้อีกเล็กน้อย ระยะห่างหดสั้นลงจนเงาทาบทับกันแน่นสนิท อดีตสามีขยับริมฝีปากอีกครั้ง เสียงแผ่วสั่นหลุดออกมาเป็นลมหายใจสั้นๆ ถ้อยคำยังคงไม่อาจหลุดพ้นลำคอ ลำคอแน่นเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบอยู่ ชู้รักในชุดแดงสะอื้นจนตวง แรงสั่นจากร่างของหล่อนส่งผ่านพื้นหินอ่อนขึ้นมาถึงเท้าของเขา เขารับรู้ถึงความสั่นนั้น แต่ไม่อาจหันไปมองได้อีก สายตาของเขาถูกตรึงไว้ที่เธอเพียงผู้เดียว แสงจากโคมระย้าสะท้อนในดวงตาของเธอเป็นจุดคมกริบ เหมือนเศษแก้วเล็กๆที่พร้อมทิ่มแทง เสียงหายใจของเขาเริ่มมีเสียงหวีดแทรก อกยกขึ้นลงแรงจนเห็นชัดใต้สูท เหงื่อไหลลงมาจากไรผมผ่านขมับ หยดลงบนคิ้ว ก่อนจะไหลเข้าสู่ดวงตา แสบ แต่เขายังคงไม่กล้าหลับตา เธอขยับปลายเท้าเข้าใกล้อีกนิด ระยะห่างแทบไม่เหลือ กลิ่นลมหายใจของทั้งสองปะทะกันตรงกลาง อุณหภูมิรอบตัวเหมือนลดต่ำลงอย่างฉับพลัน ร่างปริศนาขยับไหล่เล็กน้อย เงาของเขาเคลื่อนไหวตาม เหมือนกรงที่กำลังปิดตาย อดีตสามีเริ่มสั่นทั้งตัว แรงสั่นนั้นควบคุมไม่อยู่ เหมือนร่างกายกำลังทรยศเขาเอง ฝูงชนโดยรอบยังคงนิ่งงัน ไม่มีเสียงใดแทรกเข้ามา ไม่มีใครกล้าขยับ บรรยากาศตึงเครียดจนเหมือนเส้นด้ายที่ถูกดึงตึงสุดแรง พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อ เธอขยับคางขึ้นเล็กน้อย สายตาของเธอเปลี่ยนไปเพียงเสี้ยววินาที ความนิ่งนั้นแฝงด้วยแรงกดดันบางอย่างที่หนักกว่าเดิม อดีตสามีสะดุ้งทันที หัวใจเหมือนถูกกระแทกแรงจากด้านใน ลมหายใจขาดห้วงอีกครั้ง เขาเอนตัวไปด้านหลังโดยไม่รู้ตัว สมดุลเริ่มเสีย มือที่เปียกเหงื่อคว้าอากาศอย่างไร้จุดยึด ร่างปริศนาไม่ขยับมาช่วย มีเพียงเงาที่ทับซ้อนหนักขึ้น ชู้รักในชุดแดงร้องสะอื้นออกมาเสียงดัง เสียงนั้นสั่นและแตกพร่า เหมือนเสียงของคนที่กำลังถูกดึงลงสู่ก้นเหว อดีตสามีพยายามตั้งตัว ฝ่าเท้าถูไปกับพื้นอย่างฝืนแรงสั่น เสียงรองเท้าครู่กับหินอ่อนดังบาดหู ดวงตาของเขากระพริบถี่ ภาพตรงหน้าเริ่มพร่าเลือน แต่ภาพของเธอยังคงชัด ชัดเจนเกินกว่าจะหลบหนี เธอยังคงยืนตรง สงบ แน่วแน่ เหมือนศูนย์กลางของพายุที่กำลังก่อตัว แรงกดดันในอากาศหนาแน่นขึ้นอีกระดับ ทุกลมหายใจของเขาหนักอึ้งเหมือนแบกน้ำหนักทั้งโลก ความรู้สึกผิดความกลัวและความอับอายทับถมจนแน่นอก หัวใจเต้นแรง ที่ไม่สัมพันธ์กับจังหวะใดๆ เหมือนกำลังวิ่งหนีบางสิ่งที่หนีไม่พ้น เธอมองเขาอย่างไม่กระพริบตา สายตานั้นเย็นเฉียบ แต่ในความเย็นนั้นกลับแฝงด้วยแรงปะทุที่ถูกกดไว้อย่างยาวนาน แรงกดดันทั้งหมดพุ่งไปกองรวมอยู่ที่กลางอกของเขา เหมือนกำลังรวมพลังเพื่อรอวินาทีเดียว วินาทีที่ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปอย่างไม่อาจย้อนกลับเธอหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเขาอย่างสงบนิ่ง แววตานั้นไม่สั่นไหวอีกต่อไป อดีตสามียืนตัวแข็งราวกับรูปปั้นที่ร้าวจากภายใน ลมหายใจของเขาสั่น ขาดเป็นช่วงสั้นๆ เธอเอื้อมมือออกไปช้าๆ ปลายนิ้วแตะลงเบาๆบนนอกเสื้อสูทของเขา ตรงตำแหน่งเดียวกับหัวใจที่กำลังสั่นไหว การสัมผัสนั้นเบาจนแทบไม่รู้สึก แต่กลับหนักหน่วงยิ่งกว่าการผลักใดๆอดีตสามีสะดุ้งแรง ดวงตาเบิกกว้าง ร่างกายสั่นไหวโดยไม่อาจควบคุม เธอกระซิบคำบางคำด้วยเสียงเรียบ เสียงนั้นแทรกผ่านความเงียบ และฝังลึกลงกลางอกเขา สีหน้าของเขาเปลี่ยนทันที ริมฝีปากซีดเผือด ลูกกระเดือกสั่นแรง เขาทรุดตัวลงช้าๆต่อหน้าทุกคน เข่ากระแทกพื้นหินอ่อนดังชัด เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ชู้รักในชุดแดงร้องไห้โฮ ร่างของหล่อนสั่นสะอื้นจนไร้เรี่ยวแรง ฝูงชนรอบด้านยังคงเงียบงัน แต่สายตาทุกคู่เต็มไปด้วยความตระหนกและการตัดสิน เธอยืนมองภาพนั้นอย่างสงบนิ่ง ไม่มีความสะใจ ไม่มีชัยชนะบนใบหน้า มีเพียงความโล่งงอกที่ค่อยๆคลายตัวจากภายใน ชื่อเสียงของเขาที่เคยสูงส่ง แตกสลายลงพร้อมร่างที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้า แสงแฟลชยังคงวาบขึ้นไม่หยุด ภาพแห่งความพ่ายแพ้ถูกบันทึกไว้ตลอดกาล เธอหมุนตัวอย่างสง่างาม ผ้าเดรสสีขาวพลิ้วไหวตามการเคลื่อนไหว ส้นรองเท้าก้าวออกจากวงล้อมของความอับอาย ทุกก้าวของเธอมั่นคง ไม่สั่น ไม่ลังเล เมื่อประตูห้องบอลรูมเปิดออก แสงจากภายนอกสาดเข้ามาโอบร่างเธอไว้ เธอก้าวออกไปโดยไม่หันกลับ ทิ้งไว้เบื้องหลัง คือชื่อเสียงที่ถูกบดขยี้ ความรักที่ถูกหักหลัง และอดีตที่ไม่มีวันไล่ตามเธอได้อีกต่อไป